สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ เอกฮีโร่นะครับตา ก็จะเล่าที่มาที่ไปเมื่อ 9-10 ปีที่แล้วเอกฮีโร่นี่เป็นช่าง ประจำสนามมอเตอร์คอร์สแพร่กษาครับเป็นผู้ที่ ทำให้วงการมอเตอร์คอร์สยิ่งใหญ่ นะครับอันนี้ ได้ยินมาจากทีมเชียงใหม่ครับทีมเชียงใหม่บอกว่า ผมเริ่มเล่นรถขับรถ ตอนเอกฮีโร่ลงนะครับแต่ก่อนลงไปนี้อะไรนะ dirt เทคหรืออะไรนะ dirt อะไร dirt มันไม่ใช่ Facebook นะสมัยก่อนไม่มี Facebook มันเป็นข้อความรูป คลิกเข้าไปดู เอกใช้ นิคอนนะถ่ายสวยมากภาพนักถ่ายตั้งแต่สมัย ธนรัตน์เพ็ญจันทร์ขับเกมตะการมาขับสนามแพร่กษา แล้วก็หลายคนนะเกรดซีเกรดอะไรตอนนี้ก็บางคนก็เลิกขับมาแล้ว ตอนนี้เอกฮีโร่ก็ทิ้งวงการ มอเตอร์คอร์สไปเรียบร้อยครับไปอยู่วงการ ออฟโรดครับ ก็อย่างเงี้ยใช้ก็เป็นคน ขับขึ้นป่าขึ้นเขานะครับ แถวเชียงใหม่ทีมเชียงใหม่ตอนนี้ครับ ในวงการมอเตอร์คอร์สเชียงใหม่ตอนนี้แรงมากครับ ฮิตมากครับท่านผู้ชมครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับ วงการมอเตอร์คอร์สเริ่มต้นจากคุณเอกครับวันนี้ก็ คุณเอกนี่มีผลผลักดันชินโจตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ชินโจคลอดทำท่าพีซึงปีศาจอยู่กับชินโจขึ้นล้อออฟโรดเนี่ย นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากเอกนะครับที่ชอบชินโจชอบฟังเพลงภาษาอังกฤษ เพราะเอกเด็กบูรณพลครับต้องยอมรับครับว่าเขา heavy ครับ แล้ววันนี้ก็ ทีมงาน ชินโจมอเตอร์คอร์สโดยพี่เอสแล้วก็คุณแม่ชินโจแล้วก็ พี่ไก่พี่อะไรก็ ไม่ทิ้งครับ ไม่ทิ้งครับไม่ได้ไม่ทิ้งครับไม่ลืมครับ เดี๋ยวนี้ก็เสื้อนี่ทำมาพิเศษนะครับเฉพาะผู้มีบุญคุณอีกหลายท่านครับ ที่เรายังไม่บอกว่าใครบ้างเราทยอยให้ครับ
ผู้ส่งออกไปอยู่
ตัดมาเรียบร้อยแล้วก็
ผ่าน คณะกรรมการ
เป็นเสื้อแชมป์ 65 ซีซี เราคัดรายชื่อก็ มีชื่อพี่เอกฮีโร่อยู่ด้วยครับเดี๋ยว
อุ้ยพี่เอกนี่ขาดไม่ได้เลยพี่เอก
ไปดูเบอร์อะไรครับพี่เอกจะใส่เบอร์อะไร
ดูแลตั้งแต่1 ขวบกว่า
1 ขวบเนี่ยชินโจรู้จักพี่เอกแล้วครับที่สนามแพร่กษา อย่างพี่เอกพี่ตั๊ดพี่เข้มพี่มุ่มพี่
เบอร์ L ใส่ปะ ลองดูดิลอง
ออสอย่างเงี้ยครับ
ถอดใส่
เดี๋ยวพี่เอกต้องใส่ทับไปเลยครับใส่ตรงนี้เลยพี่เอก
ใส่ครับเลยนะ
ไม่ต้องสอดแต่เราใส่ทับว่าได้ไม่ได้ พี่เอกเอาไปทำผ้าคิ้วพี่ริ้วไม่ว่าหรอก เป็นเสื้อเชฟนะครับท่านผู้ชม
ได้อยู่
ก็ลองใส่ดูว่าเบอร์อะไร
ได้
นี่ครับ
นี่เบอร์ L
นี่ครับนี่เบอร์
แล้ว
L ครับก็ด้านหน้าก็จะมีคำว่าที่หนึ่งอะไรเชมอะไรนะ
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนชินโจ Extreme Thailand ครับ
อ๋อไทยแลนด์
ข้างซ้ายก็ รุ่น MX 65 cc ครับที่สำคัญไม่ได้คือหัวไหล่ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็ เราทุกวันเรามีได้มีชาติไทยครับส่วนนี้ก็เบอร์ของชินโจเบอร์68ครับเคยออก เคยซื้อลอตเตอรี่ออก
86
86
86ครับ ก็พูดผิดถูกเอาหันหลังหน่อยครับพี่เอก ด้านหลังมีอะไรพี่เอาผมตวัดขึ้นไปหน่อยพี่เอกนี่เป็นคนผมยาวครับ แชมเปี้ยน FMFCT 2020 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปได้ยินเสียงสดๆจากพี่เอก
โอ้โฮ
ฮีโร่ว่า ต้องไปถามคุณแม่ชินโจก่อนว่าทำไม
ไม่ได้ผมก็ไม่รู้พูดอะไรแล้ว
ไม่ถึง เสื้อตัวนี้ถึงได้ครับให้พี่เอก
อ๋อ พี่เอกเนี่ยลืมไม่ได้เพราะว่าสนามแพร่กษาเขาดูแลชินโจตั้งแต่รถสามล้อเล็กๆพลาสติกเป็นรถพลาสติก แล้วเขาจะสอนชินโจยกล้อชินโจยกล้อเขาก็ยกอย่างเงี้ย <laughs> หงายขึ้นขึ้นมอขึ้นมอโจขึ้นมอก็ขึ้นมอไปได้
แม่เคนตี้แม่เคนตี้
แม่เคนดี้
แม่เคนตี้ขึ้นมอขึ้นมอ
ขึ้นมอค่ะอันนี้สนามแพร่กษาชินโจก็ใช้รถพลาสติกสามล้อเป็นสามล้อพลาสติกใช้ในการ ไต่ขึ้นมอเนาะ คือปั่นขึ้นไม่ได้เพราะมันเป็นพลาสติก
ขวบหนึ่งพี่
ก็เลยต้องใช้เท้าเนี่ยไป ไต่ขึ้นไต่ขึ้น
ตอนขวบหนึ่งเคยถ่ายรูปกับพี่เกมแต่โบ๊ทนี่มาตลอดอยู่แล้วโบ๊ทนี่
ขวบกว่า
กับพอมาตลอดมีเกมตะการก็มาครับ ก็ ที่ให้แล้วช่วงนี้เราขาดหายกันเพราะเราไปคนละสายอบรถแต่ผมก็ไปครับแต่ว่าช่วงนี้ลุยชินโจเมื่อปีที่แล้วเกือบทั้งปีครับจนได้แชมป์ประเทศไทยครับก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่ พวกเราทุกคนพี่ๆ
ทุกคนมีช่วยในการ
ที่สนามแพร่กษา มีส่วนร่วมผลักดันชินโจหมด
ผลักดันชินโจในการ
ไม่ว่าพี่ออสพี่มุมพี่เข้มพี่ไก่พี่สมชายเกือบทุกท่านเลยครับแม้กระทั่ง
สนามแพร่กษาผลักดันหมด
ครับ ครับพวกพี่เหม็งพวกพี่ บุญยืนพี่เอสทุกคนเลยน้องทอด พี
พี่มอง่
มอง
นักพล
พี่พลเจ้าทำสนามนะ
โอ้โฮ คนก็สำคัญคนหนึ่งคนทำสนามเลย
พี่พลนะ
ครับ
รวมทั้งพี่สำรวย ยังมีภาพ ออกหาทุน ไปทำสนามเลยเมื่อเช้ายังไปเจอพี่รวยส่งมาให้อันนี้ก็มาคุยกับพี่เอกฮีโร่
โอ้โฮไม่รู้คุยอะไร
นะครับ เขาอยากบอกอะไร FC ครับตัวเขาเองนี่ตอนนี้เขาไปออฟโรดเต็มตัวแล้วครับ
ก็ ติดตามชินโจอยู่ตลอดนะครับก็เห็นการพัฒนา จนได้แชมป์อะโอ้โฮผมก็ยังไม่น่าเชื่อผมก็ยังแบบโอ้โฮพัฒนา ด้วยความขยันด้วยผมว่านะความขยัน พรสวรรค์ด้วย แล้วก็แรงสนับสนุนจาก ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆฝูงทั้งหมดอะครับผมว่าความสำเร็จมัน <tsk> องค์ประกอบมันครบพอดีครับผมว่า มันเป็นเรื่องที่ดีครับผมว่า ก็ พยายามต่อไป เห็นว่าเปลี่ยนเป็นทางเรียบอีกแล้ว ก็ เด็กมีพรสวรรค์ครับผมว่าก็คงไปได้ทุกทาง ครับผม ฝากไว้เท่านี้ครับ
ก็ก่อนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบคลิป อันนี้เราไม่ค่อยได้เจอหน้าคุณเอกฮีโร่เข้าไปสายออฟโรดเต็มตัวแล้วครับอยู่ชุดออฟโรดประเทศไทยเลยครับ ไปทั่วแล้วก็ลืมขอบคุณ นะครับคนแรกที่ลืมไม่ได้เลยก็คือพี่เสียครับตรงตรงมอเตอร์ครับตรงตรงครับต่างๆครับคุณนัทที่สนับสนุนเรื่อง เงินให้ซื้อรถให้ยืมเงินซื้อรถนะพูดง่ายๆครับไม่อายครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ มีพี่ออสเชียงกงครับพีพีโซไกครับ จำหน่ายเครื่องยนต์ เบนซิน
เบนซิน
ทุกประเภทมือสองจากญี่ปุ่นนะครับ และ ที่มีส่วนอีกครั้งหนึ่ง อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คุณอำนาจสว่างศรีอำนาจวางท่อน้องคุณหนูนาน้องนิวครับเนี่ยครับที่ร่วมช่วยเหลือเรื่องด้านการเงินนะครับช่วยนะครับบอกตรงชินโจนี่มาจากศูนย์นะครับยืม เงินคนอื่นซื้อรถเลยครับครับจน ได้พี่อำนาจสว่างศรีมาช่วยเรื่อง แมคโครครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะ ครับไฟไหม้บ้านได้1.3 ล้านครับโอเคครับก็พี่อำนาจคุณหนูนาน้องนิวเอา รถแมคโครไปหลังจากนั้นมาก็ช่วยให้ชินโจได้มีรถขับ นะครับก็ขอขอบคุณไม่ลืมบุญคุณครับขอให้ ตรงตรงมอเตอร์นะครับคุณเสียน้องนัทแล้วก็ลูกๆในครอบครัว สารยาครับรถสภาพดีแล้วก็ พีพีโซไก เครื่องเบนซินเชียงกง แล้วก็พี่อำนาจสว่างศรีกับครอบครัวคุณหนูนาที่ช่วยเหลือครอบครัวชินโจนะครับขอให้มีความ ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองและเจริญเติบโตใน อาชีพต่อไปครับคุณแม่มีอะไรจะพูดกับ FC ไหมครับ
ก็ มีอีกหลายท่านนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลาในการนำเสื้อไปให้ในการขอบคุณที่มีส่วนร่วมในการผลักดันให้ชินโจได้แชมป์ ของปีที่แล้วนะคะ ก็เริ่มต้นกันมาก็ จากที่ไม่เป็นไรเลยก็มีพี่ๆในสนามคอยช่วยสอนแล้วก็คอยแนะนำทุกๆคนนะคะ ก็เดี๋ยว ถ้ามีเวลายังไงก็เดี๋ยวจะเอาเสื้อไปมอบให้นะคะ คนที่เอ่ยนามแล้วก็คนที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ก็อันนี้ผ่านคณะกรรมการที่ <laughs> พี่แอดเขาดูเรื่องว่าจะให้ใครบ้างอะไรเงี้ยที่มีส่วนในการผลักดันนะคะ ก็เดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะคะ จะเริ่มทยอย นำไปให้แต่ละคน โอเคค่ะ
จบคลิปนี้ ขอขอบคุณมิตรภาพ สนามบางเมือง สนามแพร่กษา สนามคลองส่งน้ำนะครับพี่ๆทุกคนที่อยู่ ในทีมงานทุกคนตั้งแต่10 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันที่ยังขับอยู่และเลิกขับไปแล้ว แพร่กษาเริ่มต้นบางเมืองและตรงนี้ก็ สนามสุวรรณภูมิครับของลูกพี่บางบังและก็ทีมงานทุกคนหลายคนขอบคุณเจ้าของสนามแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ครับนอกจากพี่เลี้ยงที่คอยดูแลไม่ว่าช่างเข้มไม่ว่าพี่มุมพี่ออสพี่ไก่พี่แอด พี่สมชายแล้วครับแล้วก็คุณปู พี่ ปูอังเปาพี่ทองแดง ทุกคนแหละครับที่มีส่วนร่วมที่อธิบายมานี้ที่ขาดไม่ได้ครับ มิตรภาพ ทางฝุ่นนี่ครับ ขาดไม่ได้เรามีเพื่อน มีอะไรดีๆมีชนะมีแข่งมีทะเลาะมีอะไรบ้างมันเป็นมิตรภาพครับ มิตรภาพอาจจะ เริ่มต้นจากการทะเลาะมีการเถียงกันมีอะไรแต่ทุกอย่างล้วนเป็นมิตรภาพ และปีที่แล้วชินโจก็ได้ประสบการณ์ใหม่ จากทางเรียบครับขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับ ที่สอนชินโจตั้งแต่ครูคนแรก ครูหลิวช่างเทพรวมทั้งพ่อแม่น้องกันแล้วก็ พี่อะไรแซ่อึ้งนะ ที่ครูของชินโจครับที่สอนชินโจทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตชินโจ ชินโจคือครูชินโจขอขอบคุณ นะครับไม่ว่าทาง เรียบทางฝุ่นครับทางฝุ่นก็ได้ พละกำลังได้มิตรภาพอีกทางหนึ่งแล้วก็ได้รู้ดู เกรด A เกรด C เกรด B ขับ นะครับทั้งฝุ่นทุกสนามไม่ว่าสนามไหนเราได้มิตรภาพหมด ส่วนเรื่องความเห็นไม่ตรงกันหรือความ อะไรไม่ร่องรอยกันมันก็เป็นธรรมดาครับมันมีทุกที่ครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครอบครัวเดียวกันอยู่ด้วยกันก็ยัง มีปากมีเสียงกันนะอย่าไปคิดอะไรมากเพียงแต่ว่าเรายังอยู่ด้วยกันเรายังใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ทีมงานชินโจขอขอบคุณนะครับพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเสียงอะไรครับก็ขอขอบคุณคุณเอกฮีโร่วันนี้ได้มาเจอกันเพราะนานมากแล้วครับ10 กว่าปีนะครับที่มิตรภาพเรามีมาครับแต่ก่อนคุณเอกชอบใส่เสื้อธนรัตน์เพ็ญจันทร์มากครับ ได้ใส่เดินทั้งสนามเลยครับเบอร์71เสื้อแขนยาวเดินถ่ายรูปครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ